ไม่ทำย่างสองข้าง
สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยวิถีชนของพ่อสวนครับผม วันนี้มาที่อยู่ที่สุราษฎร์แล้วนะครับ ที่สวนตาเล็กนะครับนี่หนึ่งปีแล้วนะครับที่มาตัดหญ้าเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ลงคลิปไปนะครับ และนี่ก็ หลังสงกรานต์ก็เลย
ไม่ซื้อซึ่ง
มา
พอพูดเรื่องนี้
ตัด
ยังไม่ถึงมาก
อีกอีกอีกปีหนึ่งนะครับนี่สวนตาเล็กนะครับสวนตาเล็กครับผม
เรามันต้อง
ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับ เรา
เรากับข้าถูกนั่งหมา
จะมากินข้าวเที่ยงกันนะครับ ที่ใต้ต้นเหรียงนะครับนี่เหรียง เหรียงนี่ก็เหมือนกับต้นสตอนะครับผม เหมือนกับต้นสตอ ช่วงนี้ก็ หล่นแล้วก็เพื่อนมาเอาไปหมดแล้วนะครับตาเล็กบอก นี่ผู้ช่วยหมูสีพลสครับ ผู้ช่วยพลส
ห้ามาห้าเรื่องไม่ถึงเก้าเพี้ยเก้าเลยนะ
ลูกสาวตาเล็กนะครับหัวปีหนึ่งตาเล็กตาเล็กเดี๋ยวตาเล็กจัด
ตัวไว้มา ร้อย ตัวไป
สำรับก่อนนะครับ
เอาเสียงนะ เจ๊เปิดปากทุ่งก็บอกเถอะ
ส่วนผู้ช่วยครับส่วนผู้ช่วยเดี๋ยวดูต้นรังงดก่อนนะครับนี่
เดี๋ยวแต่เล็กค่อยคุยอะไม่ไหวแล้วไอ้ตั้งแต่
รังงดนะครับนี่
ข้าวต้มถ้วยนี่สี่สิบไอ้ไข่ลูกหนึ่ง ที่ตีสี่ตั้งแต่เช้าคิดดูว่า
รังงดใบพายนะครับ ฟิโล
เอาตัด
รังงดนั่นแหละครับ
ได้ไปชอบผีก็ได้ แต่ไม่ดังขนาดนี้แล้ว
ครับถ้าด่างหมดแล้วครับตอนนี้ระงดคืองดไว้ก่อนนะครับดูขึ้นต้นเหลียงนะครับต้นเหลียง
พุ่ง
เจ้า สถานการณ์ตกสมสิ
เพื่อไอ้มีไม้ด่างมั้งนะนี่ครับดู
ไว้นั่นแหละเสียงไหนว่าที่เอางาน
ช่วงที่ว่าเขาหาไม้ด่างกันนะครับ เยอะครับมันได้ไปบ้างอะไรบ้างแต่นี่ไม่ไม่ใช่ด่างนะ อันนี้โดน ก็เรียกว่า ด่างไวรัสนะครับนี่ด่างไวรัส ดู หยาดน้ำค้าง หยาดน้ำค้างนะครับถูกหยาดลงนะครับดูด้านหลังก็
มาได้
เป็นแบบนี้นะครับ
มาหนู
เดี๋ยว
ผมว่าคนมาทุกวันพวกมันยังไง
ไปดูกับข้าวกันนะครับวันนี้ตาเล็กแกงคดแกงอะไรมาให้บอกไปตลาดมาตั้งแต่ตีสี่
ไม่ใช่จริงนะผมอยากพูดกันกับเรื่องนี้เออผมไม่รู้อะไร
นี่นะครับผมเรา
ไอ้เรื่องเพิ่มเราต้องทำอ่ะผมก็ต้องเอามากินครับ
ช่วงยุคโควิดเราก็เป็นอย่างนี้ครับ มีตาเล็กตาเล็กตาเล็กหิวแล้วตาเล็ก
กินนมใส่เองนะข้าวอ่ะผมกลัวโควิดไม่เคยให้นะ
ครับผม ไม่มีปัญหาครับผม
ข้าวอย่างร้อนนี่ข้าวร้อนก็ได้ข้าวนั้นลูกค้าบ้านก็เจ้านั้น
กับข้าวกับข้าวครับ ทีมงานวันนี้สี่เครื่องครับสี่เครื่อง
เอาหนู เอาเลย
ต้องก่อไฟด้วยนะครับเพราะว่ายุงมันเยอะ
ย้อนมาเลย
นะครับ
ยุงมันจะกัดอะไรมันกดจม
คือใส่แกงก้อนนั่นเลย
ครับดูตรงนี้ยี่สิบ
เริ่มพอหนามือแล้ว
ยี่สิบกว่าไร่นะครับก็ยางสองพันกว่านะครับยางสองพันกว่า
อย่าอย่าล้มจะก็อย่าได้
ที่เขามาตัดกันลงสามวันแล้วแต่ว่าผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ
ผมหมดเที่ยว
ยังอีกมุมสองสามมุมนะครับก็โอเค ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยวิถีชนคนสดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเที่ยงก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับ
นี่เราเห็นไหม
นี่ นี่ลูกลูกสาวหัวปีเกิดเกิดก่อนเพื่อนนะของตาเล็ก
ใส่กองมาตลอด
ข้าวเยอะ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้นะครับผม
ลงมาไปอ่า
ผัดวุ้นเส้น ผัดถั่วงอก
เห็นไหมก่อยมือตรงนี้ ยังที่เวลา
โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ